อะไรแบบ
อย่างน้อยก็ดี
เดี๋ยวเพิ่งจดนะนักวางแผนจะได้รับความเสียหายเมื่อคุณแพ้ถ้ามีเลือดเหลือศูนย์จะถูกตัดออกจากเกมอุ้ยนี่ไง Encounter ใหม่ทุกคนเจอแล้วน้องเกวนเกวนมอบชิ้นส่วนไอเทมหนึ่งชิ้นและกรรไกรที่สามารถตัดไอเทมให้กลายเป็นชิ้นส่วนได้หลังจากที่จบรอบวงล้อร่วมสามรอบแรกก็คือไอเทมเฟอร์สัตว์ใช่ไหม อันนี้ไอเทมเฟอร์กว่าป๊อปปี้ป่ะป๊อปปี้ให้สองชิ้นต้นเกมใช่ไหมเกวนให้ชิ้นส่วนหนึ่งชิ้นจริงๆก็ไม่เฟอร์กว่านี่หว่าป๊อปปี้ให้สองชิ้นต้นเกมอันนี้ให้สามชิ้นป๊อปปี้แรงกว่าเพราะว่าต้นเกมผสมได้เลยอันนี้ต้องรอดับล่วงมีล็อตแปดอันเล่นไงครับก็ใส่เอ่อเวก้าสองอันไอ้เวก้าสี่อันแล้วก็ฟิตอีกสองอันครับไอโอนวยเป็นจิตวิญญวย ไอ้เพิ่มลีกเป็นซีซั่นใหม่แล้วไม่เล่นเหรอ
คืออะไร
ซีซั่นสองพันยี่สิบหก
ลีกคืออะไร อะไรคือลีก ไม่ใช่คืออะไรอะไรลีกวะ
League of Legends น่ะ
ลีกไปไกลๆเงี้ยอ๋อ
หลีกไปไกลๆคืออะไร
ไม่รู้ว่าอยู่มาลีกลีกลีกอยู่ในไหนลีกไปซีซั่นลีกไปคือเหี้ยอะไร ที่หลังเพื่อนมันเคลียร์นะลีกไปนะอันนี้มันมันยังเป็นเกมอยู่เหรอ
ซัมลิฟซัมลิฟซัมลิฟได้ไหมซัมลิฟ
Nakama にせんにじゅうろく。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อาเสียงอย่างคุ้นแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งเข้าช่อง Nakama แล้วนะใครที่มีปัญหาเรื่องเล็มขนน้องชายแน่นอนว่าไข่กุมมิ่งคือโนหนึ่งไม่คันไม่บาดใช้แล้วสบายแถมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายอีกอย่างกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับหรือหากอยากสบายมากกว่านั้นอย่าลืมไข่ cleanser ที่ล้างน้องชายลดการสะสมของแบคทีเรียแถมผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังอีกด้วยนอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ทั้งไข่กุมมิ่งและไข่ cleanser มีโปรโมชั่นดีๆทุกเดือนนะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description เลยระวังของปลอมก็ด้วยล่ะของแท้ผมปักหมุดไว้ให้แล้ว ใส่เทมไม่ทัน อุ้ยปื้มพี่ขอเล่นเวก้ามั่งได้ป่ะพี่มีคุมไอเทมอะ พี่เอ็ม
อ๋อมันมีหมัดด้วยนะมะไอ้โกกอะไอ้ไอ้ที่
ไม่มันมีล็อตด้วยเมื่อกี้กูเจอแล้วแต่กูโลข้ามไป มันมีจริงล็อตอะเห็นละ ที่ที่ถามมาดูว่ามีล็อตป่ะขออนุยวยนะครับเพราะว่าเวก้า buff มา patch นี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยฟอร์สไปเลยนะผมต้องปลดตัวอื่นก่อนปะอ๋อผมใส่โชจินได้ปะไม่แต่ผมต้องการ double ลาบาดอนไปก่อน ว่าแต่เราก็ได้เดี๋ยวเราก็ได้ทั้งนี่หว่าคือกำลังคิดอยู่ว่าห้าเจ็ดแปดเก้า ผมว่าผมใส่โชจินไปก่อน เพื่อปลด ไอ้ป๊อปปี้มาขอเข้าร่วมด้วยคนนะน้องปื้มเวก้ามันแซบน่ะแต่ระดับพี่มันต้องหยิบคุมไอเทมนะเข้าใจปะ
เมื่อกี้ผมก็คุมเมื่อกี้ผมก็คุม
มึงไม่ได้หยิบคุมไอเทมมาไอ้สัส
คุม monster
มึงมีล็อตสามอันจากกอมมาไอเวน
มันเป็นโชคชะตาสองอันสองอันจากคอมแล้วหยิบมาเองสองอัน เอออย่างน้อยมันก็ต้องพึ่งโชคพึ่งดวงชะตาหน่อยคนเราจะไป perfect item อะไรขนาดนั้น
เกมเมื่อกี้ไม่เรียก perfect เลยสัส เกมเมื่อกี้มึงถ้าจะ perfect item แล้ว
มันฟุก
มี Spoil of War Lantern Force Silver Spoon Command Buffet Augmented Power พื้นหญ้า พื้นไฟ แต่โยสี่ผมพี่ไม่เดินว่ะพี่ขาดเต้าปุยเพิ่มตั้งชื่อน้องๆโยเดินให้หน่อยดิลูลูเรียกอะไรไอทีโมเรียกไอปุยฮะ
เห็นเมื่อกี้เห็น รูรวย อยู่ไอ้ลูลูเรียกว่าน้องผีเสื้อ
แล้วลัมเบิลอ่ะไอไฟ
เอียไฟ
<laughs> ป๊อปปี้อ่ะไอคอนเหรอ
เตี้ย
<laughs> มันเตี้ยทุกตัวฮัลโหล เคนเนนนะไอนินจาไอฮูด
ไอไอสายฟ้า
<laughs> ทำไมลูลูดูชื่อเพราะอยู่คนเดียววะน้องผีเสื้อ
น้องเป็นน้องเป็นผู้หญิงน้องก็ต้องพอสุดเด็ก
เอ่อโคโบโกะอะ
อิน
ไม่โคโบโกะต้องบอกว่าไอไม่ยอมเข้า Summoner Rift มีแต่ใน TFT มีได้ยังไงงงนี่ชื่อยาวปะก็รู้ผมหมุนอันนี้ไม่กี่อันละเราต้องการแลนล็อตใช่ไหมงั้นไปกล้าผมจบโชจินลาบาดอนอีกอันหนึ่งอะไรก็ได้ใช่ไหมใจแอนบูบับเป็นกันก็ได้สแต็กวอยสตาร์ก็ได้เออผมใส่เวก้าวอยสตาร์ไปกันโชจินลาบาดอนวอยสตาร์เพราะว่าสกิลเวก้ามันคีได้อยู่แล้วคีโกเวก้ามันแซบเหรอครับแซบครับเพราะว่าเวก้า buff มาครับฝนดาวตกสามารถลงหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับปกติฝนดาวตกเวก้าถ้าศัตรูเดินก้าวหนึ่งมันไม่โดนอะอย่างเช่นไดอาน่าอย่างเช่นตัวหลังที่กำลังเดินเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยมันหลบได้นี่ไงเดี๋ยวผมหยิบล็อตจาก วายใช่ไหมแล้วเกวนจะให้เกวนจะให้ไอเทมมาอีก อ่ะไอ้เหี้ย <laughs> กูไปหมุนก็ได้วะเกวนกิฟต์เพิ่มชื่อ Encounter เกวนมันให้สุ่มนี่หว่าเพราะมันเขียนว่ามอบชิ้นส่วนไอเทมหนึ่งชิ้นมันไม่ได้ให้ Envil นี่ไงเฮ้ยเกวนมัน โผล่ออกมาเลยอะ เอาในไงไอเทมกรรไกรของมันใช้กับแชมเปี้ยนเพื่อถอดไอเทมทั้งหมดบนตัวพวกเขาและแยกให้มันกลายเป็นชิ้นส่วนไอเทม แยกให้เป็นชิ้นส่วนไอเทมตอนนี้ผมเอามาแยกได้แล้วปะถ้าเพิ่มโอกาสในการเจอล็อตอะเอาโชจินตรงนี้แยกมาอีกทีนึงใครมันจะไม่เจอล็อตอ้าวไอ้ปื้มใครอะ ปื้มว่าพี่มีไอเทมสามชิ้นรอหมุนกับถอดโชจินออกมากลายเป็นห้าชิ้นเอามาหมุนโอกาสเจอล็อตอะไรมากกว่ากัน
ไม่มีคนเล่นเอโคไม่มีคนเล่นเอโคไม่มีคนเล่นเอโควู้
มึงได้ยินกูถามมันเนี่ย
อะไรนะ
<laughs> พี่มีไอเทมสามชิ้นรอหมุนเป็นล็อตกับถอดโชจินอีกอันหนึ่งด้วยกรรไกรเกวนให้มันกลายเป็นห้าชิ้นอะไรมีโอกาสได้เมากัน
ถอดออกมาควักออกมาควักออกมาให้ถอด
อุ้ย ไม่ต้องถอดแหละ <laughs> เหลืออันหนึ่งมาอยู่นะผมว่ามาอยู่นะอันนี้กรรไกรอันนี้คมมากครับมันใช้ได้นะเพิ่มกรรไกรอะทำไมไม่มีคนเล่นเดโคคือเลยเช็คแล้วเหรอ
อือฮึอือฮึ
ไม่เห็นมีใครบิวบัตเตอร์อะไรมึงประมาทการฟอร์สของเกมส้นตีนนี่ น้อยไปแล้วเหรอปื้ม
อือฮึอือฮึใครใครฟอสแข่งกับกูบ้างอะมาดิ ตบความหมดทุกคน
เสกนะอันนี้อันนี้ถ้าเสกคือแจนเบลต้องเป็นอีกอันหนึ่งอันนั้นเรียกเสกจริงแล้วก็เจ็ดได้เจ็ดเลยสูตรเดิม
ต้องถือกีตาร์อันนั้นอะถ้าเซกอะต้องถือกีตาร์
เราร้องเพลงยังไง
จักรยานขี่เองไม่มีใครมาไปทางเดินของใครของมัน
เพลงใหม่ เพลงใหม่ๆไม่ร้องด้วยไอ้สัส
เป็นเพลงแรกที่ผมร้องตอนที่แบบตอนเด็กเลยอะเด็กแบบเด็กแบบสองขวบแล้วผมร้องเพลงเนี้ยสองขวบด้วยนะ
สองขวบคือเชี่ยอะไรวะไอ้สัส
เอ้ยสองคนร้องเพลงแล้วแม่ผมบอก
อ๋อ แม่ชื่ออะไรอ้าว
เพราะว่าจักรยานขี่แม่ผมชื่อจักรยาน
ทำไมแม่ชื่อจักรยานวะแม่ชื่อแปลกชิบหายเลย
ของมัน
ไอ้ปื้มพี่แพ้มอนปะเนี่ยเอาดีน่าร้องเพลงเก่าเลยขอหนึ่งล็อตได้น้ำตาอีกล็อตหน่อยจ้า หน่อยจ้า เย้ชนะมอนว่ะพี่เล่นโคตรเก่งเลยสามอันใครมันจะไม่ได้ใช่ปะ
กูแพ้หมอนแน่เลยเฮีย
อะไรนะ
กูแพ้แน่เลย อ๋อยอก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 
<laughs> ชนะมีบามเลยนะไอเทมสามอันคนที่ไม่ได้คือใครครับไม่ใช่กูได้ไหม พี่เองเพิ่มพี่เองอืมมันคือฉันเองว่าจักรยานขี่ แล้วเมื่อกี้เวก้าปื้มด่านอะไรนะสามอะไรฮัลโหล
ก็ก่อนเวฟมอนอะก่อนเวฟมอนเลย
สามห้าเหรอ
สามขีดห้าเอ้ยสะไอ้หลังก่อนเอ่อหลังเก้าอี้ดนตรีผมก็ขึ้นขึ้นเจ็ดใช่ป่ะแล้วก็อีกเวฟหนึ่งก็ได้เลย
ก็สามห้าสามห้าอะไร
หรอมันมีแค่
สามห้าอะไร
สามห้ายี่สิบ
สิบห้า
มันสามหกไม่ใช่หรอเพราะว่าสามสามห้าคือหลังเวฟมอนเอ้ยหลังเก้าอี้ดนตรี
แล้ว six seven นะ
eight nine ten I'm twenty years
รู้จัก six seven ป่ะเนี่ยคุณดูปื้มรู้จัก six seven
twenty four year old ไม่ใช่ป่าวะมันร้องไงวะ
ไม่ใช่ six seven มันเป็นคำพูดของเด็กแอลฟาหนุ่ม เอ้ยได้ล็อตแล้วเย่ปลาขนม กับสปิริตปลาขนมเหรอไม่ผมอยากได้ตังค์อะตอนเนี้ยไม่ตังค์ก็ขวานะลองเลือกก่อน เพนโดล่าเบนไม่เอาอยู่แล้วตะหลิวก็ไม่เอาอยู่แล้วแต่แต่ตะหลิวได้ตังค์ด้วยนะได้ตังค์ตั้งหกบาทเอามาทำอะไรหกบาทหกบาท เล่น ไอ้ปุยยังไม่มาเลยว่ะปื้มปุยหัวคุยอะปื้มว่าไง เอามาจากหลานพี่อีกทีป่ะ six seven ใช่ six seven six seven มันไม่มีความหมายนะ six seven อะเจ็ดหกจกเห็ดครับ <laughs> อันนี้ขายทิสทันนาเฮ้ย luxury เขาได้ตัวอะไรอะทำไมมัน luxury อะอ๋อมันไอ้นี่มาเขาได้เชวน่ามา ไอ้เฮียปุ๋ยอุ้ยโทษครับไอ้เฮียปุ๋ยแม่งไปไหนวะแล้วกูโทษทำไมอะ <laughs> เดี๋ยวหาซันไฟนะนี่ไอโคเหรอ ไม่ใช่อยู่แล้วดูจากไอเทมจริงเหรอมันโลแล้ววะเอโซเหรอ เล่นเลยมันวะรู้จักแต่ six one nine ครับ
ใช่ รู้สึกนานวันๆนะ
ไม่ไม่มึงเล่นอะไรมึงบอกก่อนเห็นมึงโลตอบก่อน
ก็ คอมนั้นไง
เอโซอะนะ
เอ็กโคไง
อ๋อเอโคแล้วใส่หมัดหมัดทำไมอะยังไม่มีอะไรให้ใส่
อืมยังไม่มีอะไรใส่เราก็ค่อยค่อยแบบว่าแบ่งแยก
เอโคไม่ต้องเปิดก็ได้บาทอะสโลโลเอา
ก็ไม่
พอจากกายอยู่ไอซีด้วยมั้ย
จักรยานอะไรสิด้วยอะ
<laughs>
ไปกูด้วยนะ
ไม่รู้จักซิกวันนายเปล่า
คืออะไรอะ
เอ้าคนดูปื้มรู้จักซิกวันนายไอเลมิเซริโอไง
เคยเห็นคือคือเคยเห็นว่ามันเป็นมีมแต่ว่าไม่รู้ความหมายจริงๆมันคืออันไหนอะ
อ๋อ นักมวยปั้มนักมวยปั้มเช็คชื่อ ครับ
You can see me You can see me
เวน <laughs> อันนั้นจอห์นซีน่าใช่ครับ Encounter ใหม่ของเกวนเกวนจะมาให้ item
จอห์นซานี่เหรอ
กับกรรไกรกรรไกรเอาไว้ตัดตัดของที่เรา
ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่กรรไกรไข่ผ้าไหม
อืมนั่นแหละ ตามนั้นครับตามที่ปื้มว่าเลย อันนี้ผมอยากได้วอยนะ
เฮ้ยกรรไกรมา
ผมจะใส่โชโชลาวอยนะ โอเคอันนี้ปลดเคนเนนปื้มไอ้นั่นพี่ยังไม่มาเลยปื้มรู้ใช่ไหมว่าไอ้ไหน ไอ้ไอ้ไอ้ปุยอะ
ชินเซาเหรอ
ไอ้ปุยไอ้ปุยเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ต้องขึ้นเจ็ดคนดูผมลืมโอเค
อ๋อ
เอาเวก้ามาเล่น tempo ตามน้องปื้มนะครับสามห้าขึ้นเจ็ดสามหกได้ไม่สามหกผมได้ไอ้นี่ด้วยปะเนี่ยเชื่อผมไม่ได้ฟิต แต่ย้ำว่าผมไม่ได้ฟิสครับเพราะว่าเพราะว่าโยโดไม่ห้าผมจะได้ฟิตตอนสามเจ็ดว้าว TFT คุณพี่เวก้ามาแล้ว เอ่ม ป๊อปปี้ขัดหนึ่งใช่ไหม เวก้ามาแล้วพอของมันเยอะนะผมใส่นี้ไปก่อน เดี๋ยวรอ Void Star อันนี้จะได้ฟิสแล้วก็รอขึ้นเพื่อแปดอีกทีแล้วเมื่อกี้ขึ้นแปดปื้มขึ้นไปเลยหรือว่าหรือว่ารอตังแบบขึ้น
รอเวลเอ้ยรอ Augment สองอะรอ Augment สาม
แบบขึ้นศูนย์บาทไปเลยเหรอ
ผมรอชอบรอ Augment สามมากกว่าก็ใช่ก็คือขึ้นยังไงก็ได้ขึ้นแปดอะ
โอเค
แต่ว่าคือผมจะ force เวลเจ็ดเอาไว้พอเวกามา
ไงพี่สอบถามปื้มว่าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้นามาก็สอนผมจนได้ที่หกอ่ะเอ้ยที่สี่
กูดิ กูที่สี่มึงที่หนึ่ง
เออใช่เหรอผมที่หนึ่งเหรอไม่ใช่ที่สองอ่ะความจำผมไม่ค่อยดีอะสงสัย
กรรไกรมันทับกันได้หรอปื้มใช่
มันทับเหรอ
มาดูของพี่เลยพี่ยังไม่ได้ใช้กรรไกรกรรไกรมันทับกันเห็นปะ
ไอ้ดีว่ะเอออย่างน้อยก็ฉลาดนะ
ก็ ก็เหมือนไอ้นั่นไง magnetic remover
ก็อย่างน้อยก็ฉลาดฉลาดช่วยทำรูปให้มัน
ดุบดุบทับดิดุบเดี๋ยวเอ้ยดุบอยู่นี้ทับป้าคนดูจำไม่ได้วะ
ไม่ทับไม่ทับเพราะเมื่อกี้ผมมีสองอันไม่ทับไม่ทับ
เหรอ อ๋อ
ไม่ทับและยิ่งและยิ่งเล่นไอ้บิดวิวอเทอร์นะแม่งโอ้โหตุบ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 ดุบเต็มไปหมดเลย
ผมได้ไอ้พุยจากลูกแก้วไม่ซื้อปุยซื้อแล้วซื้อแล้วนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อหอ item ไม่ได้ผสมอะไรเลยโอเคได้วอสตาร์มา โช เนี่ย โช วอยลาลาแล้วก็รอบัตเติร์ดใช่ไหม เย้พิชิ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 เย้พิชิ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 นะครับ stack ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เจ็ดรอบหน้าเราลงใครนะเราลงทีโม่ใช่ไหมไอ้ ทิศนาจริงเอาออกได้เพราะว่าตอนขึ้นเก้าทิศนาก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีฝนตก ปะคืมกล้ามันออกแต่แซบๆนะลูกพุน Pair of Four Pair of Four หยิบได้นะเพราะว่าเล่นสี่บาทสองตัวซึ่งค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เอา ขึ้นเวลได้ไหมขึ้นเวลไม่ได้แต่ว่าป๊อปปี้สามแล้วปืม ฟิตใส่
ว่าไง
กันเบสขึ้นเวลไม่ได้ปืมห้าสิบสองบาทรอไปครับทุกคนเราจะ spike ที spike ทีที่เลเวลแปดเดี๋ยวโดนถอดถอดสมองมาครับพี่ครับก็ถ้าอยากให้มันถอดก็ถอดก็ได้ครับถ้าไม่อยากให้ถอดก็ไม่ต้องถอดก็ได้ครับไอ้ฟิตผมใส่อันนี้ไปเดี๋ยวผมรอจูกเลตฟิตเดี๋ยว อ๋อดีของนอนเวก้านะครับไม่ต้องใส่ครี skill ติดครีได้แล้วฝนตกฝนตก ปะคืมเอาสี่สิบบาท
พี่ชิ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 
เป็นไงบ้างครับรุ่นพี่เอโคยังไม่สามป่ะเพราะยังเห็นข้างล่างอยู่ดูดิดูมันเลี้ยงเลือดปื้มเนี่ยขนาดปื้มยังไม่สาม
งดงามครับ
มันโหดขนาดไหนนะใครเขาทีโม่สามวะเอ้า <laughs> เล่นโยเดนรีโลเหรออ๋อเวลแปดแต่ว่าไม่ได้ปลดเวก้าไม่ปลดเวก้าผมเก่งกว่านะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นเลเวลไหมไม่ขึ้นเลเวลเขาจะ roll ทีโม่สามทำไม <laughs> อาจจะได้ดุบมาดุบแล้วเขาไม่เก็บโยโดเก็บ back อะฝนตก เฮ้ยมันเดินไปไหนวะเวก้าเดินตามซินเหรอเออซินมันกลายเป็น fighter แล้วนะปื้มเฮ้ยมันกลายเป็นแทงแล้วนะเห็นยัง
เออ
คืออะไรมึงอื้ออะไร
โอ้เฉยๆก็ก็ก็ดีก็เห็นด้วยเออ
<laughs> มันกลายเป็นแทงแล้ว
ก็อื้อแย่พี่ชิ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 พี่
มาแบบธรรมชาติปะก็น่าจะอาจจะด้วยก็เขาเก็บทีโมไว้ยาวๆอ่าหมัดอยู่นะครับอยู่ที่จริงเอาจริงปะเนี่ยเอาเปล่า ได้แล้วครับได้คริ
อุ้ยจริงผม
คริฟิสที่เหลือก็หาแท้งแล้วก็ถ้าผมโยโดแปดผมก็จะได้เทมเพิ่มจากโยโดแปด ไปขึ้นเก้าต่อ
อีกวินนี่หมาแล้วกูกลัวตลอดเลย
<laughs> ตกใจอ่ะ
เออตกใจแบบพี่ชิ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 
โยโดแปดแล้ว โยโดแปดจุดแข็งของมันคือฟิตสองกับ ฟิตสองกับชื่ออะไรนะกับเวก้าสองเขามาดูผมทำไมวะคนนี้ไม่แล้วมึงไม่เก็บถุงโยโดแก็บแบ็กอะ อ๋อเก็บละตัวแม่ง warp มาเก็บเองแต่ว่าเวลเก้าเขาจะเชวน่าส่งดาวฟรีนะจาก Luxury Subscript ผมจำได้ว่า Luxury เขาได้ เชวน่ามาไอ้ปื้มเวก้าดิฟวะทีโม่สามก็ไม่ไหวกู <laughs> ทีโม่ทีโม่สามดาวไม่ไหวเราไม่ผมมีป๊อปปี้ด้วยแหละป๊อปปี้มันสามดาว
ประมาณอ่าพี่ชิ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 
ของพี่ของพี่ปลดล็อกวอลเลย์แบร์ทำไมอ่ะอ๋อเพราะว่าไอ้นั่นมันเลือดเยอะ ชื่ออะไรนะป๊อปปี้ ตังมาเพิ่มเคนเนน เคนเนนหกครับ ไอ้ปื้มพี่ไม่เห็นได้ถุงเวก้าเลยแต่กูเพิ่งได้ถุงเดียวขาดกี่ตัวเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดขาดสองเฮ้ยปื้ม ปื้มเปิดเนโกะยังไงไปเปิดรอบนี้ก็ได้เดี๋ยวเวฟมอนเปิดเปิดนิดาลีนิดาลีเล่นบอร์ดนี้ได้
อืม อืมอ๋อแล้วก็ส่งดินเนอร์ให้
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
นามะ
ไม่ต้องเปิดอีกเท่านะเปิดนิดาลีเฉยๆก็คือลงเนโกะกับนิดาลีอ่ะจริงๆบอร์ดบอร์ดอันน่าไม่ต้อง วาย สามก็ได้แต่เพิ่มโลไปแล้วมันจะเล่นแค่เอ็กโคกับเนโกะสามเอาเนโกะเป็นแทงเอาเอ็กโคเป็น damage แล้วก็นิดาลีกับ ไอ้นี่ damage เติมนิดาลีกับเซราฟีน damage เติมมันแบบจี้พิชิพิชิพิชิ ได้ดุบมาจากโยเดนอีกอันเออเนี่ยอันนี้ลงเปิดเอาอันนี้ก่อนอันจริงเออกำลังจะบอกพี่ค่อนข้างเชียร์ให้ขายวายไปเลยนะ วายสามไม่สามก็เท่านั้นไอเทมแม่งก็ไม่มีมันไม่ถึกเท่าเนโกะถ้าเนโกะสามเอาของแทงให้ให้เนโกะก็ได้เพราะถ้าเนโกะไม่ตายนิดาลีก็โดดจำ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 ไปเรื่อยๆมันแบบชี้ปิชิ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 อ่ะ ไม่ได้กูได้คิผิดสีเหรอวะ
Balancing all things. How's the mech, Rumble? Did you fix the random exploding yet?
ไอ้เหี้ยโลฟรีจากโยเดนกูเจอลมล้วน Holy moly เดี๋ยวรอทำของแทงอัน คือกาแบบ เบก้าหนึ่งฟิตหนึ่งอ่ะเอานี่คนนี้ฟิตสองดาวคิดลมล้วนๆเบก้าแม่งแรงจัดเลยว่ะปื้ม passive ยี่สิบเจ็ดเปอร์แล้วอะอีกแค่นึงตายหายหมด ดูดิ ถ้าเมดเบก้าดาวเดียว ห้าพันสามลมเย็นจัดครับ What the fuck เอาเวก้าถุงให้เวก้า เอาแม่งให้เคนเนนแทน เคนเนนกูก็ซื้อไม่ได้แล้ว อ่านี่ของแท้ง อยากขึ้นเวลอ่ะขึ้นได้ปะหกสิบบาทขึ้นไม่ได้เดี๋ยวนะโลทีนึงเจอ ผมผมอยากลงออนครับเอาเอา artifact ไอ้ปื้มพี่สามดาวสองตัวแล้วพี่พิชิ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 ในนิเลียเอาลงมาเออนั่นแหละ สามดาวหมดแล้วใช่ปะก็ขึ้นแปดขึ้นแปดโลนิดาลีโลซินโลเซราฟีนแค่นั้นแหละ ไอโคฝนตกปั๊บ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  ปั๊บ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  อย่าให้กูส่งดาวไม่สุดกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะเด็กเชี่ย
เดี๋ยวกูสี่ดาวนะกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะสุด
สี่ดาวเบื่อเลย ตั้งอีกแล้วอะขึ้นเร็วไม่ เอ่อดุ๊บน่าจะต้องเหลือไว้ใช้กับแค่โคบุโกะนะครับผมยังไม่แพ้ฟิตเลยอันนี้ผมขึ้นเวลมาผมจะได้ผมจะได้ซิกซิกแทนใครวะซิกแทนลัมเบิลแล้วกันหรือว่าซิกแทนลูลูไปเลยไม่เอาไม่เอาอาคินิสก็ได้เหมือนกันครับหรือไม่ก็แทนทีโม่ไปอะ จบจบไม่ต้องมี long shot ผมอยากได้แทงมายืนอันนี้เวลแปดพีเดนสองดาวเก่งยังอะ ฝนตก โอ้ย พี่จะตายแล้วเพื่อน
โอ้ย
เพื่อนพี่จะตุยลีเย่ตายอยู่เทือน what the fuck
<coughs> โอ้ยเฮียสำลักน้ำเลย
แล้วหยิบไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไอ้นี่ดีกว่า วาเดนดีกว่า
เหลืออะไรให้กูวะเนี่ย โอ้โห
<laughs> วาเดนไปให้เคนเนนป่ะแล้วถอดของเคนเนนเอาเฮ้ยไม่จริงๆผมต้องเอาของแทงไปให้เคนเนนดิ เคนเนนเป็นวาเดน ไอ้เชี่ยไม่ได้โลเลยโมเดดู item ไอ้กันไก่ทำพิษกูอ่ะปื้มไม่ได้โลเลยเอาเมื่อกี้ไม่ตาอาเคนิสเหรอไม่ได้ดูครับโทษครับโทษครับเพราะเมื่อกี้ดีสุดก็เอาตาอาเคนิสปะแล้วก็เอาลูลูออกให้ซิกเป็นอาเคนิสได้เหมือนกัน แต่เลือดยี่สิบสองมันไม่ตายอยู่แล้ว เออยี่สิบสองไม่ตายอยู่แล้วทุกคน เออมันไม่ตายอยู่แล้วเลือดยี่สิบสองอ่ะ ถุงไม่ได้ตัวละครเลยไง ตัวสี่บาทอะไอสัตว์ กูบีบผิดปะเนี่ย เออ เย็ดคก สามดาวเร็วปะไอ้ปื้มถึงก็มาดู ไอ้ไปสามดาวแล้วสองดาวสองดาวด่านห้าหกเวนเอ้ย passive สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภูมิใจในตัวพี่ชายกูจริง
กูยังไม่มีซิกไม่มีฟิตอีกตัวหนึ่งเลยถุงโยเดินให้แต่ตัวสามบาทกู
ๆเลี้ยงเลือดไงเลี้ยงเลือด
<laughs> เลี้ยงเลือดใครอ่ะ
เลือดไอ้พวกข้างล่างอ่ะ
เออ เลี้ยงให้พวกข้างล่างมันไต่ขึ้นมาดิ top four ผมในเว็บมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเล่นบาทสามดาวไปด้วยเอ๊เรา top four คู่ปื้ม เรามันโคตรโหดโคตรอันตรายกันไก่ไม่มีผลไปครับรุ่นพี่เวก้านี่ไงที่คุณดูถามมันแซบเหรอพี่เวก้าโอ้โหเอาอะไรมาไม่แซบนะไม่แซบเหลือปื้ม
เลือก quest ผิดอะ เลือก quest เบนว่างอะแต่ผมไม่มีสองดาวสักตัวก็ต้องซื้อบ่อยๆ
จริงๆไม่ต้องลงก็ได้นะอีกเท่าอะ
ผมชอบลงเพราะว่ามันแทงเดียโชกาสมันไอ้สกาเนอร์มันเก่ง
ลงไม่ลงมีค่าเท่ากัน เฮ้ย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  คินเด็ดปื้มคินเด็ด
จะไปจะไปพี่ชายจะไป
คินเด็ดดวนดวนคินเด็ดดวนดวน คินเด็ดดวนดวนคินเด็ดคินเด็ดคินเด็ด คินเด็ดคินเด็ด คินเด็ด คินเด็ด คินเด็ดคินเด็ดคินเด็ด คินเด็ดคินเด็ด เจอเฮียแกคินเด็ด คินเด็ด เจอแล้วไอ้สัตว์ เจอแล้วคินเด็ด เฮ้ยมันจะทำเชอร์มาน่าโอเคมันตายแล้วปื้ม มันกลายร่างเป็นเชอร์มาน่าเฉยเลย อะไรวะน่ะ เขาเวลอะไรอ่ะอ๋อเวลสิบแล้ว เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคนนี้ดิ เวลเก้าอยู่เลยคนเวลสิบคือคนที่เหลือเลือดห้า ไอ้ปื้มเบาๆดิเอ็กโคอ่ะ เหี้ยคอมหน้าหาย โอ้ ก็คือผมจะไม่ได้นี่เหรอ ออนสอง ไม่ออนสองไม่จำเป็นก็คือสุดท้ายผมไม่ได้ซิกสองซิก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 พ่อซิกแม่มึงส่งซิกมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อมันมีคนเอาซิกไปสองตัวด้วยนะเนี่ยหมดพูลแล้วนะมะ
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่อยากได้ พี่อยากได้ฟิส
โอ้ฟิสก็หมดพูลแล้วเพราะว่า
หมดเหี้ยอะไรฟิส
นามาเล่น ก็รู้ก็นามาเล่นมันก็หมดพูลแล้ว
อ๋อ
ไม่เคยเห็นเหรอไอ้เหี้ยขนาด ตัว
ไอสัตว์ กูจะรั่ว จะถุงโยเดินไม่ได้มีสักฟิต สอนยาดิฟตายไปควาย
โอ้ย เฮ้ยนามาพวกเรา top four
เอาฟิตให้กูก่อน
เฮ้ย top two เอาเอาโอเค
ถุงโยเดินฟิตฟิต โอ้ยฟิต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  ฟิต เฮีย ควายเกมเกมขยะ
เจอแล้วปะ
กูต้องขายซิกเพื่อเพื่อฟิตอะเกมหน้าหนังหมา มาครับเหลือหนึ่งหนึ่งกับน้องปิ้งครับแค่พี่เล่นก็หมดพูแล้วครับ
กูกูย้ายอะไรเนี่ย เอี้ยครั้งแรกเลยของพวกเรา เออพี่เล่นเอาหมดโพแล้ว
คำนี้ได้อยู่นะแค่พี่เล่นก็หมดพูแล้ว <laughs> พี่ต้องขายซิกเพื่อทำฟิตสองดาวอะ ห้ากูมีสัญญาปื้ม เอ้ยไปโดดตัวอื่นดิเออ
อะไรวะ
เฮ้ยเราเดินไปไหนอะ <laughs> อ้า
เออมันเดินตามใครวะ
อ้า
เดินตามซิงค์เหรอ
อู้ตายไปแล้ว
ใช่แม่งเดินตามซิงค์ เอ้ย
เออ จีจีครับ
เหี้ยตามเว็บไอ้ควาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคนตามเว็บงู
เฮ้ยในเว็บมันยังไม่เล่นนิดาลีเอ้ยเนโกะกันเนโกะเพิ่งมาวันนี้เอ้ยไม่ใช่เนโกะนิดาลีพูดผิด
นี่เลยอ๋อ
นิลีเพิ่งมาวันนี้เสถียรสุดแล้วอันเนี้ยไม่ใช่เสถียรสุดดิมันมันคุ้มค่ากับการ roll สองบาทอะ แบบไป roll วายกับเอ็กโคมันเป็น damage คู่ใช่ไหมมันไม่มีแท้งอันนี้คือมีแท้งมาช่วยนี่ขนาดแท้งมึงโง่ๆใส่บัตรบัตรอะปื้ม ยังสบายเบื่ออันนี้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะใครอยากเล่นเอ็กโคนะเอ็กโค
อุ้ยทั้งผมเป็นสกาเนอร์เลยนะ
เอ็กโคนิดาลี ก็ส่งตะการเนอร์เอาอีกเท่าไงก็ลงได้ลงก็ได้ไม่ลงก็ได้อีกเท่า up to you
อุ้ยชาวนาทำไมมัน
<laughs> มันจะทำชัยวนาสาม อันนี้บอร์ดจบก็
ไอ้เหี้ยแว็บเดียวแม่ง
มีในเว็บหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น
ที่เผลอ
Echo Relo ไม่ว่าจะเป็น Vega ไม่ว่าจะเป็น ไลซิก ข้างล่างนี่ไลซิกนะไลซิกนี่คือยื้อเขาเขากัดฟันขึ้นสิบโดยที่เซตโตไม่สองด้วยซ้ำนะแม้แต่เข้าใจได้ครับ เพราะว่า win con หลักเขาสองดาวหมดแล้วไลสองดาวซิกสองดาววูคงสองดาว ไอ้วูคงน่าสงสารชิบหายใส่เอเวอร์ชาว ไอ้เปิ้ลมึงดูมึงดูวูคงใส่เอเวอร์ชาว บอร์ดมีแต่ damage เวทใส่เอเวอร์ชาวแล้วก็อันนี้จะทำอะไรนะ
เท่ปะ อ้าวการตีธรรมดาก็ถือว่าเป็นการโจมตีปกติ
โอเคโอเค
กายภาพน้อง
ได้เลยครับน้อง พี่ไม่ไหวเหรอ
เหมือนพวกไม่ค่อยมีข้อมูลว่ะ
พี่ไม่ไหว
อืมแต่
เหมือนฟิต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 เหรอ
ไอ้เหี้ยแค่สองตัวก็หมดผูแล้วโอ้ย
พี่ว่านะแค่พี่เล่นก็หมดพูแล้ว ชื่อคลิปนี้นะเวก้าบวกฟิตแค่พี่เล่นก็หมดพูแล้ว นั่นกูมีอยู่สองตัวกูสองดาวตอนเหลือสองคนอะฮัลโหลเวก้านี่สองดาวเวลเก้าด้วยซ้ำจะรู้อ่ะนี่นี่อันนี้อันนี้เผื่อผมเสริมให้นะครับว่าแบบพี่ครับเหล่า pro player เนี่ยเขาชอบใส่เอ่อเจาะนู่นนี่นะครับบอร์ดอะปื้มเนี่ยนี่นี่ผมรู้เลยนะบอร์ดไอ้ปื้มถ้าแพ้แม่งพิมพ์ว่าอะไรไม่มีเจาะเวทครับ ปื้มพร้อมยังแม่งพิมพ์มาแล้วถ้ามึงแพ้ไอ้ปื้มไม่มีเจาะเวทครับ ซึ่งผมมองว่าสุดท้ายแล้วไอเทมอรรถประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือตัดฮิวของเจาะไม่คือมีมีก็ดีครับไม่มีก็ไม่เป็นไร ของเจาะต้องพูดว่าไง ถ้าพูดเอา to be fair เซตนี้มันไม่ได้มี trait อะไรที่เพิ่มเกราะกับต้านทานเวทหนาๆใช่ไหมหนาสุดคือเดอร์มาเซียเจ็ดที่เหลือไม่มีแล้วอะไอโอเนียก็มีแต่เลือด ไม่มีเกราะไม่มีต้านทานเวทโยโดก็มีแต่เลือดอ่าดีเฟนเดอร์อะมีเกราะกับต้านทานเวทหน่อยนึงจังเกิลนอตก็ไม่มีบุยเซอร์ก็มีแต่เลือดอะไรเงี้ยตัดฮิวมันเลยดีกว่าเจาะเกราะกับเจาะเวทอยู่แล้วคือมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร แค่นั้นแหละ
Hey, Mister D J, play a song for this pretty little lady.